ครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ทดลองเขียน เส้นสายต่างๆใน SketchUp สร้างให้มันกลายเป็นโมเดล สาม มิติ นะครับ แน่นอนว่ามันก็ต้องมีการ ปรับแต่งแก้ไขในสิ่งที่ เราเขียนไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงคำสั่งพื้นฐานในการปรับแต่งนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย สี่คำสั่งหลักก่อนนะครับคำสั่งที่หนึ่งก็คือ Erase หรือ Eraser นะครับ ก็คือลบนะครับคำสั่ง เครื่องมือที่ใช้ในการลบ สอง ก็คือ Move นะครับ สามก็คือ Rotate คือการหมุนนะครับ แล้วก็ สี่ ก็คือ Scale คือการย่อขยายโมเดลนั่นเองนะครับ เราจะมาเริ่มต้นคำสั่งแรกก่อนก็คือ Erase หรือ Eraser เนี่ยนะครับ คำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่หรือเป็นเครื่องมือเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการลบ เส้นขอบนะครับ ตัวเส้นไม่ใช่ลบระนาบนะครับ เริ่มต้นก็คือเราเลือกเครื่องมือนะครับ เครื่องมือก็คือรูป รูปยางลบอันนี้นะครับ หรือเราอาจจะกดตัว E ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ พอเราเลือกเสร็จ นะครับ มันก็จะ เคอร์เซอร์ก็จะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ ยางลบนะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเอาเมาส์ไปคลิก นะครับ สังเกตดูว่าถ้าเราคลิกไปตรงไหนปุ๊บ มันก็จะลบเส้นนั้นทิ้งไป นะครับ แน่นอนว่าเมื่อกี้นี้ผมคลิกเส้นซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของสี่เหลี่ยม พอเราลบเส้นขอบนั้นไปเนี่ยโปรแกรมก็ไม่สามารถจะสร้างระนาบได้ ระนาบนั้นก็จะหายไปนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการปกติของ SketchUp นะครับ อันนี้คือลบเราสามารถจะคลิกไปได้เรื่อยๆนะครับ อีกกรณีหนึ่งคือเราใช้วิธีกดค้างเอาไว้ครับ เรากดค้างเอาไว้นะฮะ สมมติถ้าเรากดกดเมาส์ค้างเอาไว้นะครับ ในขณะที่เราเลื่อนเมาส์ไปสังเกตดูนะครับ เวลาผมเลื่อนเมาส์ผ่านไปที่ที่ต่างๆ มันก็จะไฮไลท์ด้วยเส้นสีน้ำเงิน นะครับอันนี้กดค้างไว้ พอเราปล่อยเมาส์มันก็เริ่มทำการลบ เส้นเหล่านั้นที่ไฮไลท์เป็นสีน้ำเงิน และแน่นอนระนาบที่มันเกี่ยวเนื่องอยู่มันก็จะหายไป ผมจะ undo นิดนึงก่อน นะครับ ทีนี้ในขณะที่เรากำลังกดเมาส์ค้างไว้ แล้วเราเลื่อนไปตามตามเส้นขอบต่างๆนะครับ บางทีเราอาจจะลากผิดที่นะครับ เลื่อน ไปเหนือเส้นที่เราไม่ต้องการ ในกรณีนี้เราสามารถจะกดปุ่ม alternate ค้างไว้นะครับ เมื่อเรากด alternate ค้างไว้เนี่ยมันจะกลายเป็นยกเลิก ผมจะลองทำให้ดูนะครับ สมมติว่าผม เลื่อนเมาส์ นะครับ กดค้างไว้เลื่อนไปตามที่เสร็จเพราะว่าจริงๆเส้นนี้ผมไม่อยากได้ นะครับผมล่างไปเส้นสองเส้นเนี่ยผมไม่อยากจะเลือกในการลบ ผมสามารถจะกด alternate ค้างไว้ แล้วเวลาพอเราเลื่อนผ่านอะไรก็ตามมันก็จะยกเลิกพอเราปล่อยจาก alternate ก็จะเลือกใหม่นะฮะกด alternate ค้างไว้เลื่อนกลับมานะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น คำสั่งที่ใช้ในการลบเส้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะต้องการลบระนาบเนี่ย จริงๆ มันใช้วิธีการ select ลงไป บนระนาบที่เราต้องการ เช่น ผมอาจจะเลือกมากกว่านี้ก็กด control click นะครับ อย่างเช่นผมไฮไลท์อยู่ สอง ระนาบ แล้วก็กด delete ที่คีย์บอร์ดนะครับ มันก็จะลบตัวระนาบนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือในการลบนะครับ ถัดไปคือการย้ายชิ้นส่วนนะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็คือ Move นะครับ เครื่องมือก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ เราสามารถที่จะใช้เครื่องมือตัวนี้หรือกดตัว M ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ก็เป็น Move นะครับสมมติเราเริ่มต้นด้วยการ Move ถ้าเราสังเกตดูในขณะที่เราเลื่อนเมาส์ไปตามชิ้นส่วน ต่างๆนะครับ ส่วนต่างๆของ ของโมเดล สังเกตดูนะครับ อย่างเช่นเวลาผมเลื่อนไปที่จุดมุม มันก็จะไฮไลท์ว่านี้เราจะย้ายที่จุดมุม เลื่อนไปที่เส้น เลื่อนไปที่ระนาบนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราเลื่อนไปที่ไหน ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมเลื่อนไปที่จุดมุมนะครับ แล้วผมก็คลิกลงไปแล้วเลื่อนเมาส์ จะสังเกตดูนะครับ สิ่งที่โปรแกรมทำก็คือว่า เส้นที่เกี่ยวเนื่องกันอยู่นั้น มันจะยืดออกนะครับ ในขณะเดียวกัน SketchUp พยายามที่จะ maintain ระนาบปิดเหล่านั้น ซึ่งสังเกตดูบริเวณด้านล่างของที่ผมกำลังเลื่อนอยู่ตอนนี้นะครับ โปรแกรมก็จะลากเส้นขอบเพิ่ม เพื่อจะ maintain ให้ยังคงเป็นรูปปิดอยู่ นั่นเป็นพฤติกรรมของของ SketchUp นะครับ สังเกตดูนะฮะ โอเค ผมจะ escape ก่อน <coughs> แต่ถ้าเกิดว่าเรา ต้องการเลือกหลายอัน เราจะใช้วิธีเลือกก่อน เช่น ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการจะ move ทั้งก้อนนี่แหละ ผมก็ใช้วิธีพื้นฐานของ SketchUp คือ คลิก สาม ทีใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม ได้ทั้งก้อน แล้วค่อยเลือกคำสั่ง move หลังจากนั้นก็คลิกจุด base point แล้วก็เลื่อนเมาส์ไป แน่นอนในขณะที่เราเลื่อนอยู่ตอนนี้ ตรงตรง measurement toolbar ก็ยังคงมีค่าของ distance ในการเลื่อน แล้วเราก็ยังคงพิมพ์ ค่าที่เราต้องการ เช่น เราเลื่อนไปแล้วไม่พอใจ เราจะพิมพ์ พิมพ์ค่าใหม่ที่เราต้องการลงไปนะครับ เพื่อปรับขนาด อันนี้ก็เป็นพฤติกรรมพื้นฐานของ SketchUp นะครับ อันนี้ก็คือ Move นะครับ ถัดไปคือ Rotate นะครับ Rotate เนี่ยก็ หลักการเดียวกันนะครับ เราอาจจะเลือก Rotate นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจำเป็นจะต้อง เลือกนะครับเราเลือกเครื่องมือ Rotate อยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> Rotate นะครับ หรือกดตัว Q ก็ได้ที่คีย์บอร์ดนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เลื่อนเมาส์มา เราจะสังเกตดูว่ามันก็จะมีสัญลักษณ์เป็นไม้ protector วัดมุมเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วแล้วเราเลื่อนเมาส์ไปบน คล้ายๆกรณีของ Move นะครับ โปรแกรมก็จะไฮไลท์ว่าอะไรบ้างที่เขาจะทำการ rotate อย่างเช่นกรณีนี้ถ้าผมคลิกไปครับผม rotate เฉพาะระนาบที่อยู่ด้านบนอันนี้ ถ้าผมไปด้านนี้ก็หมายความว่า rotate ด้านข้างนะฮะระนาบด้านข้าง หรือไปที่จุดมุม การที่ไปที่จุดมุมอย่างเงี้ยเราสังเกตดูก็คือว่ามันไฮไลท์เส้นขอบ สามอันนี้ เวลาเรา rotate ก็คือจะ rotate แกนอันนี้ เพราะฉะนั้นระนาบ ที่เกี่ยวข้องก็จะตามไปนะครับผมจะลองทำให้ดูสมมติผมเลือกตรงนี้นะครับ แล้วผมคลิกลงไป ขั้นตอนถัดไปก็คือกำหนดแกนเริ่มต้นนะครับ แกนเริ่มต้นที่เราจะเป็น base ผมจะเลือกแกนที่อยู่ในแนวแนวแกน x นี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเวลาเลื่อนเมาส์จะเป็นการบิด ทีนี้ก็เหมือนกรณีของ Move นะครับ อะไรก็ตามที่มันติดกันอยู่ มันก็พยายามจะ maintain ให้เกิดรูปบิดเหมือนเดิมนะครับ ผมจะลองเลือกทั้งชิ้นเพื่อเป็นไอเดีย นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง อันนี้คือเราเราต้องการ rotate ทั้งก้อน select object ไปนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนเมาส์มานะครับ สังเกตดูว่าในขณะที่มันอยู่ตรงแถวแถวจุดมุมเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดหน่อยในการที่ที่แกนมันโดดไปโดดมาได้หลายแกนนะครับ กรณีนี้เราสามารถจะใช้ปุ่มลูกศรที่คีย์บอร์ดช่วยได้นะครับ อย่างเช่น กรณีถ้าเราใช้ปุ่มลูกศรชี้ไปทางซ้าย มันจะเป็นการล็อกในแกน y นะครับ ถ้าเราลูกศรชี้ขึ้นเป็นการล็อกในแกน z จุดแกนหมุนนะครับ ถ้าลูกศรไปทางขวาจะเป็นแกน x เพราะนั้นเราสามารถจะล็อกแกนเนี่ยเพื่อไม่ให้มันโดดไปมานะครับ สมมติว่าผมต้องการใช้แกน z แล้วกัน แล้วก็คลิกลงไปเป็นจุดฐานของการหมุนนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือก แกนเริ่มต้น หลังจากก็หมุนไป ในขณะที่เราหมุนไปเราสามารถจะระบุหรือพิมพ์ค่าองศาที่เราต้องการได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติผมจะใช้ สี่สิบห้า นะครับ ผมไม่พอใจผมอาจจะใช้ สามสิบ เก้าสิบห้า อะไรก็แล้วแต่เราสามารถจะใส่ตัวเลขตามที่เราต้องการ ลงไปได้เรื่อยๆ เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม undo ไปก่อน ผมจะขอ move ย้ายหลบไปนิดนะครับ โอเค อันนี้ก็คือ rotate นะครับ ในกรณีที่เรา rotate เพียงระนาบ เดียว ผมจะยกตัวอย่างให้ดู สมมติว่าผมคลิกตรงนี้นะครับ ผมดับเบิลคลิกไปเพื่อให้ได้ตัว ตัวระนาบกับเส้นขอบโดยรอบ แล้วผมก็ไปเลือกคำสั่ง rotate นะครับ ทีนี้บางทีเราอยากได้ตรงกลาง แกนกลางเนี่ยนะครับ วิธีก็ใช้ระบบ inference ของ SketchUp เหมือนกันคือเอาเลื่อนเมาส์ไป ที่ mid point ด้านหนึ่งเลื่อนเมาส์ไปที่ mid point อีกด้านหนึ่งแล้วลงเลื่อนกลับมานะครับ เวลาที่ ที่เราเลือก สอง อันเนี่ยมันจะมี inference เกิดขึ้นก็คือเป็นจุดตัดระหว่างแกน x กับแกน y มันก็ได้เท่ากับ center ของตัวสี่เหลี่ยมก้อนนี้ แล้วผมก็คลิกลงไปเป็น base นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกแกนฐาน แล้วก็หมุนไปนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ผมก็เป็นการหมุนโดยใช้กึ่งกลางของ สี่เหลี่ยมของกล่องเนี่ยเป็นตัวหมุนนะครับ โอเค ทีนี้ในกรณีที่เราหมุนเนี่ยนะครับ เเราอาจจะ ไม่จำเป็นต้อง เอ่อใช้แกนกลางของ เอ่อตัวโมเดลก็ได้จุดหมุนอาจจะอยู่นอกก็ได้ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ สมมติยกตัวอย่างเช่นผมต้องการหมุนชิ้นส่วนโดยแกนมันอยู่ตรงนี้นะครับแกนมันอยู่กึ่งกลางตรงนี้ เราก็เลือกทั้งหมดนี้ เราก็เลือกเครื่องมือนะครับ หมุนแต่คราวนี้ผมต้องการให้มันอยู่กึ่งกลาง นะครับตรงนี้นะ อย่างที่บอกตอนนี้ผมอยู่ที่ mid point แต่แกนมันเป็นแกน y ผมต้องการ rotate ในแกน z ผมก็กดลูกศรชี้ขึ้น หลังจากนั้นผมเลื่อนเมาส์ลงมา จะสังเกตเห็นว่ามันมีไฮไลท์เป็นเส้นประๆว่าผมยังคงอยู่ในแนวแกน x ในแกน y นะโทษที ทีนี้ผมต้องการให้แกนหมุนเนี่ยมันอยู่ในแนวเดียวกับ ตัวสี่เหลี่ยมก้อนนี้นะครับ ผมก็เลื่อนมาในขณะเดียวกันผมรู้ผมได้แกน y ผมกด shift ค้างไว้นะครับ เพื่อจะล็อกแกนนะครับ เสร็จแล้วผมเลื่อนเมาส์ไป ระหว่างนี้ผมยังกด shift ค้างอยู่นะครับ ผมไปแตะที่นี้ หมายความว่า จุดเนี้ยมันจะอยู่ในระนาบเดียวกับขอบด้านนี้ นะครับ แล้วก็คลิกลงไป จุดนี้ก็จะกลายเป็นจุดหมุน หลังจากนั้นผมอาจจะเริ่มแกนเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จับมันหมุนไป นะฮะ เห็นไหม ตอนนี้ก็จะได้เป็นแกนการหมุน ซึ่งไม่จำเป็นต้องอยู่บน ไม่จำเป็นต้องอยู่บนโมเดลก็ได้จุดหมุนนะครับ อันนี้ก็คือ rotate นะครับ ถัดไป ถัดไปคือ scale นะครับ scale คือคือย่อขยายนะครับ เครื่องมือก็อยู่ตรงนี้นะครับ กดตัว S ก็ได้หรือกดเครื่องมือตรงนี้นะครับ เครื่องมือตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราสามารถจะเลื่อนไปนะฮะ แต่ตอนกรณีของ Scale เนี่ย เนื่องจากว่าจริงๆ มันไม่รู้จะ Scale อะไรนะเราเราต้องเลือก Object ก่อน ขออภัยนะครับ สมมติผมจะเลือกทั้งก้อนนี้ก่อน ผมจะเลือกแค่ระนาบบนก่อนแล้วกันนะครับ ผมดับเบิลคลิกตรงนี้ เสร็จแล้วเลือก Scale นะครับ เลือก Scale จะสังเกตเห็นว่าเวลาเลือก Scale เสร็จมันก็จะมี handle นะครับบนระนาบนั้นนะครับ เสร็จแล้วเราสังเกตดูเวลาเลื่อนเมาส์ไปตามขอบต่างๆ มันก็จะเกิด ไฮไลท์ว่าแกนที่ใช้ในการปรับคืออะไรนะครับสำหรับ SketchUp เนี่ยถ้าเราเลื่อนไปตรงกลาง มันเท่ากับเป็นเรียกว่าเป็น one way scale นะครับ คือ scale ด้านเดียวนะครับ ถ้าเราเลื่อนไปที่มุมเนี่ยมันจะเป็นการ scale สองแกนพร้อมกันนะครับ ผมจะลองทำให้ดู เช่น เรามาอยู่ที่แกนกลางแล้วคลิกลงไปแล้วเลื่อนเมาส์สังเกตดูนะครับ มันก็จะ Scale ผิวบนนะครับ เพลินด้านด้านล่างนี่ผมมีระนาบสี่เหลี่ยมอันนี้อยู่ มันก็เลย มันก็เลยยังคงอยู่กับที่ แต่มันสร้างสร้างเส้นขอบเพิ่มเติมเพื่อให้ยังคงสภาพเป็นระนาบปิด นะครับ แต่ถ้าเกิดผมเลื่อนที่มุม นะครับ เพื่อเห็นภาพผมเอาสี่เหลี่ยมตรงนี้ออกนิดนึงก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่ามันอาจจะมองยากนะครับ โอเค ผมเลือกตัวนี้ใหม่ เลือก Scale นะครับ เสร็จแล้วถ้าเรามาที่มุมแล้วคลิกไปสังเกตดูนะครับ มันก็จะเป็นการ Scale แกน x แกน y ในกรณีตัวอย่างพร้อมกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกโมเดลทั้งก้อน นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สาม เสร็จปุ๊บ ผมเลือก Scale นะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมี handle เพิ่มเติมขึ้นรอบกล่องนะครับ จริงๆทั้งหมดก็ปาเข้าไป ยี่สิบแปด ตัวนั่นแหละนะครับ handle สีเขียวๆที่ว่านะครับ เราสามารถที่จะเลื่อน เมาส์ใส่ที่ตรงกลาง ก็ได้ ตรงกลางก็เป็นการ Scale นะครับ ในกรณีตัวอย่างนี้คือแกน x แต่ถ้าเรามาอยู่ที่ด้านบนขอบด้านบนจะสังเกตเห็นว่ามันจะไฮไลท์จุดแดงสองอันนะครับ ก็คือถ้าเราคลิกที่จุดนี้หมายความว่า base มันจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นการย่อขยายในสองแกนพร้อมกัน นะครับ ถ้าเรามาอยู่ตรงกลางจะย่อ ขยายแกนเดียวนะครับ ถ้าอยู่ตรงมุมอันนี้ก็เป็นการย่อขยาย สองแกนพร้อมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการใส่ การย่อขยายนะครับ ซึ่งซึ่งความจริงในขณะที่เรากำลังคลิกไปที่จุดใดจุดหนึ่งเนี่ยที่ ตัว measurement toolbar เนี่ยมันก็จะมีค่าของ scale อยู่ ซึ่งเราสามารถจะพิมพ์ลงไปเลยก็ได้ เช่น เราต้องการลดลงหรือครึ่งเราใส่จุดห้านะครับ มันก็จะย่อไปนะครับ อันนี้เป็นกรณีตัวอย่างนะครับของอตัว Scale นะครับ ในขณะเดียวกันจะมีกรณีสังเกตดูผมจะลองเลือกเฉพาะแผ่นนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็คลิกไป เสร็จแล้วเลือก Scale สังเกตดูว่าเวลาที่เรายกตัวอย่างเช่น กรณีอย่างนี้ ถ้าผมอยู่ด้านนี้ มันจะเป็นการ ยึดแกน อีกด้านหนึ่งนะคะให้อยู่กับที่ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวปรับ Scale นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาอยู่ที่ขอบด้านใดด้านหนึ่ง แล้วเรากด Control ค้างเอาไว้ จะสังเกตเห็นว่าในขณะที่เรากด Control ค้างเอาไว้เนี่ย แกนมันจะอยู่ที่ Center แทน เพราะถ้าเราคลิกแล้วเลื่อนเมาส์ไป มันจะเป็นการปรับสองข้างโดยที่ Center ของของตัวผิวนั้นจะอยู่คงที่ แล้วก็จะปรับสองข้างพร้อมกันเห็นไหมฮะ โอเค เหมือนกันกรณีนี้ถ้าเรามาอยู่ด้านขอบนี้นะครับ ปกติถ้าอยู่ด้านขอบเนี่ย แกนที่ใช้เป็นการเป็น base ของการ Scale ก็จะอยู่ด้านตรงข้ามนะครับ ถ้าเรากด Control มันก็อยู่ตรงกลางเหมือนกัน ถ้าเราคลิกเลื่อนก็จะเป็นการหด เหมือนกับเราทำรูปพีระมิดอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการ ใช้ คำสั่ง Scale นะครับ โดยปกติเราก็คงใช้ Move กับ Rotate เป็นหลักนะครับ Scale เราก็ใช้อยู่บ้าง แต่ด้วยความที่เวลาเราเขียน โมเดลที่มันเข้า Scale จริงบางทีเราก็ใช้ คำสั่ง ในกรณีของ Scale แบบนี้ส่วนใหญ่เราใช้ push pull แทน เพราะเราพูดกันที่ตัวเลขเป็น dimension จริง ไม่ใช่เป็นค่า สัดส่วนเป็นจำนวนเท่านะครับ เพราะฉะนั้น Scale ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ใช้ในในการขึ้นโมเดลโดยทั่วไปนะครับ ครับสำหรับเครื่องมือในการ modify เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ใน คราวหน้าเราก็จะไปถึงเรื่องของคำสั่งอื่นๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีก่อนนะครับ